สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ
ทุกคน
วันนี้เมย์เอาคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานของประเทศนอร์เวย์เมื่อปี
ดูค่ะทุกคน แข็งโป๊กเลยค่ะทุกคนค่ะ
2023 นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่
เมย์จะบอกว่า
ย
คลิปนี้นะคะมีแต่เห็ดผึ้ง
คือเจตนาของเมย์ จะเข้ามาถ่ายรูปเห็ดอันนี้ค่ะ
ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะไปดูกันยาวๆเลยค่ะ
อันนี้คือเห็ดอันตรายนะ
เกือบ 12 นาทีดูกันให้จบนะคะ
เห็นไหมเมย์เห็นใช่ไหมแล้วเมย์กะว่า เมย์จะเข้ามาถ่ายรูป แล้วพอเดินเข้ามาทุกคนเอ้ยดู ทุกคนดู <laughs> มันคือเห็ดผึ้งค่ะทุกคน แล้วแบบ แข็งปากเลยนะ แล้วจะให้ดูขา อ่ะย้อนให้ ทุกคนดูขา โอ้ยสวยอะไรขนาดนี้เดี๋ยวมาเด็ดค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะ โอ้ย คือต้องดึงนะ ดึงแบบว่าไม่อยากให้หักอ่ะ โอ้ย ทุกคน <laughs> แน่นมาก ทำยังไงจะเอาออกอ่ะ อุ้ย น่ะหักจริงๆด้วยค่ะ โอ้โหดูขา ขาไม่เป็นอะไรเลยอ่ะทุกคนดู มีความเสียดายอ๋อน้อง ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้นี่ ทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ยเมลกรีดดูทุกคนดูขาดีมาก ขึ้นอยู่กับต้นไม้ค่ะดู อ่ะแล้วเมย์จะให้เห็นโฉมหน้าน้องเต็มๆให้ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเมย์อีกนะคะ แล้วดูหนอนไม่ใช่เลยค่ะทุกคนดู โอ้ยทุกคนค่ะ โอ้ยเมย์ดีใจอ่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยดู ใหญ่ฝ่ามือเมย์อีกนะคะทุกคนแล้วเมย์จะบอกว่า ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมว่า สวยกริบเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะเนี่ยทุกคนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนใต้ต้นสน ขอแหวกอ่ะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆทุกคนดูแล้วแบบ ขึ้นซ้อนน่ะ ดู เหมือนขึ้นทับกันอยู่อะค่ะทุกคนอ่ะ โอ๊ย จะทำยังไง โอ้ทุกคนดูคือ ดินมันกลบอยู่เห็นไหมคะเมย์จะ เอาน้องออกมาแบบว่า คือเมย์เห็นดอกเดียวนะคะแต่พอมาขุดดูทุกคน โอ้ดอกเนี้ยคือไม่รอดแล้วนะคะ แต่เมย์อยากรู้อะ ว่าโอ้โหทุกคนดู คือต้นไม้ทับนะคะอ่ะ จะเจ้าดอกนี้มาก่อนนะ นี่ออกมาแล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งหวานแล้วมาดูดอกนี้ โอ้โหทุกคนเอ้ยมาช้าไป ดู น้องโดนทับค่ะดอกนี้ แต่ว่าดอกนี้คือรอดค่ะทุกคนค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนใต้ต้นสน โอ้ยแข็งปักเลยอะค่ะ อันนี้ต้องใช้ความพยายามเลยนะเพราะน้องอยู่ลึกมาก โอ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้ยแล้วสวยกริบเลยค่ะทุกคน ฮะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ดอกนี้คือสวยมาก เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน งดงามค่ะ โอ้ยยังมีรอดที่เห็นอีกนะ แข็งปากเลย มาดูมาลุ้น โอ้ย นี่ เห็ดผึ้งหวานทุกคน โอ้ยสวยมาก ท้ายฤดูแล้วนะคะเนี่ย ยังมีให้เห็นเลย คือสวยจริงๆเลยอ่ะ มีน่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะทุกคน ดู เดินมาเจอเห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง อ่ะ เดี๋ยวมาเคาะ โอ้ยแน่นมาก ขึ้นอยู่โคนต้นไม้นะ อ่ะ ดึงนะ โอ้ยฝ่อนะจ๊ะ นี่ โอ้ยสวยเลยแหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะรอด อ่ะ ดูอีก ดูอีก นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแล้วใช่ไหม มีอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เอ้า ในเมื่อเขาให้เราก็ต้องเก็บ โอ้ยดูอันนี้ อ่ะ ดูขา นี่ เห็ดผึ้งหวานนอร์เวย์ค่ะทุกคน อ่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาให้เราก็ต้องเอาเนาะ มา พี่น้อง มาดูสองดอกนี้ เสียงได้นะ โอ้ย นี่ ดอกที่หนึ่ง สวยมาก อ่ะ มาดูดอกที่สอง งามตาแตกเลยสองดอกนี้ สวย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  อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนใต้ต้นสน พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะ มาลุ้นกัน อ้าวยังได้อยู่ค่ะทุกคน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยเลยนะดอกเนี้ยโอเคขอจับหมวก หมวกแข็งปักนะคะน้องยังได้อยู่นะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม เก็บสิคะรออะไร ดอกที่หนึ่งผ่านนะจ๊ะ อ้าว มาดูดอกที่สอง น้องลึกหน่อย ดอกที่สองก็รอดนะจ๊ะนี่ นี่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  ไปดูดอกที่สามกัน นี่ดอกที่สาม ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ สามดอกค่ะทุกคน แล้วบอกได้เลยนะคะว่าสวยมาก โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ให้เห็นชัดๆ <laughs> สวยมากอ่ะมาดูสวยจริงไหม อ่ะสวยจริงนะคะ สามดอกนี้สวยจริงนะ บอกแล้วนะว่าวันนี้วันวัดใจนะคะเข้ามาหาเห็ดนะ เพราะว่า ไม่ได้คาดหวังนะทุกคนมันเป็นท้ายฤดู นี่ดอกที่หนึ่ง อ่ะดอกที่สองค่ะอ่ะให้ดูชัดๆเห็นกันชัดไหม ตะมุตะมิน่ารัก อ่ะดอกนี้ได้แค่นี้นะคะนี่ ดอกที่สาม จะบอกนะว่าดอกเนี้ยแน่นปักเลยนะ ทุกคนดู ดูสามดอก รอดนะคะทุกคนค่ะโอ้ โชคดีมากๆเลยอ่ะ เห็นแต่ไกลๆเลยนะจ๊ะทุกคน เห็นเหมือนกันกับเมย์ไหม <laughs> ทุกคนมาดูกันนะว่า จะรอดไหม โอ้ยแข็งปักเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน โอ้โหขาลึกนะคะ ขาน่ะนิ่มๆนะ อ่ะนี่ออกมาแล้วค่ะ นี่ <laughs> ทุกคน มันยังหลงเหลือให้เก็บอีกนะเนี่ยแล้วดูหัว อย่างสวยเดี๋ยวแม่จะลองผ่าที่ขานะให้เพื่อนๆได้เห็น เพราะขานิ่มๆนะคะ อ่ะ ขาน่ะไปแล้ว อ่ะทยอยตัดนะตัดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะดูดิว่าจะได้แค่ไหน มาวัดดวงอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะทุกคน ดู อ่ะ <laughs> นี่ สรุปกินได้แค่นี้นะคะทุกคนแล้วหัวแบบแข็งปักเลยนะคะทุกคนค่ะ สรุปกินได้แค่นี้ค่ะเป็นเห็ดผึ้งหวานเอาเขาให้เราก็ต้องเอาค่ะทุกคน ทุกคน4 ดอก1 2 3แล้วนู่นอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ ขอเด็ดก่อนนะขอก่อน โอ้ยแข็งปักเลยอ่ะ ดอกที่หนึ่ง สวยมากค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ดีใจอ่ะมาดูดอกที่สอง ดอกที่สองก็ยังพอใช้ได้นะ มาดูดอกที่สามใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะดูดีๆนะอันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะ แต่ว่าสองดอกเนี่ยคือใช่นะคะ ไม่คิดนะว่าจะหลงเหลืออยู่อีกอ่ะ เรามาดูดอกที่สามค่ะทุกคน นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกิ่งไม้ออกก่อน โอ้ยแน่นปักค่ะทุกคนดู ขอดึง แบบสุดชีวิต นี่ค่ะทุกคน โอ้ย รอดมาได้ยังไงอะ คืองงมากอะให้เห็น ดอกที่หนึ่งดอกที่สองที่สามค่ะ สามดอกเมื่อกี้ค่ะทุกคนดูนี่ ดู รอดมาได้ยังไงอะเดี๋ยวเรามาลองแต่งกันค่ะทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมอะมาแต่งกัน ป้า โอ้ยทุกคน ยังสวยดู อู้ดอกแข็งปักเลยนะคะ เอามาดูมาดู นี่ค่ะทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวใบออกก่อนนะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อมาฟังเสียง โอ้ทุกคนค่ะอันนี้หนอนไม่ใช่เลย นี่ค่ะทุกคน ดอกไม่ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ เห็นไหมสามดอก จะเคาะให้ดู แข็งปักเลยค่ะทุกคนค่ะ